สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับคลิปนี้ก็มากัน EP หนึ่งนะครับกับเจ้า Toyota นะครับ Yaris เจ้า Yaris นะครับ ตัวนี้เป็นตัวน่าจะเป็นก่อนล่าสุดนะก่อนล่าสุด ก็เป็นตัวเครื่องรุ่นกี่ซีซีก็ไม่รู้นะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าขั้นตอนแรกเนี่ยไปถึงไหนกันแล้วไปดูกันครับ นี่นะฮะผมตอนนี้ก็เจ้ายาริสนะ เข้ามาลิฟต์นะครับ รถเกิดเหตุชนหนักมานะครับชนหนักมา ประสานงานนะครับก็เข้ามาวันที่หนึ่งนะ วันที่หนึ่งเดือนเจ็ดหกสามวันนี้ก็วันที่สอง เดือนเจ็ดนะครับกรกฎาคมนะหกสามก็ทำการรื้อ ทำการรื้อต่างๆนะครับ นี่เละตุ้มเป๊ะเลยของก็กองนะครับมีการชนหน้ามีอะไรต่างๆนะผมก็ต้องนั่งรีดรายการนะ นี่นะฮะ เละนะเละนะแอร์แบ็ก มีม่านด้วยนะถือว่าดีมากนะครับนี่นี่เห็นไหมเป็นม่านแอร์แบ็กนะครับ หน้าหลังเลยนะหน้าหลังเลย ก็ถือว่าคนขับปลอดภัยนะคนขับปลอดภัยไม่มีปัญหาใดๆนะครับแต่ว่ารถก็เข้าหน้าเต็ม น่าจะจุ่มจุ่มด้านบนจุ่มด้านบนเนาะ จุ่มด้านบนเพราะว่าไม่ได้ไม่ตัวนี้ไม่เท่าไหร่นะครับน่าจะโดนรถกระบะหรือโดนอะไรที่มันสูงกว่าคานนี้นะถ้าโดนคานนี้ก็ถือว่า safe ลงไปเยอะเลย อันนี้เข้าเครื่องยังกำลังรื้อเครื่องกันอยู่นะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทำรายการก่อนตอนนี้ผมก็ทำไปแล้วเข้าแผ่นที่สามละเข้าแผ่นที่สามละรายการละสามสิบห้าหน้านะครับเอ้ยสามสิบห้ารายการต่อแผ่นหนึ่งนะ ตัวนี้นะครับโฉมนี้นะโฉมนี้นะไม่รู้ว่าปีอะไรนะครับดูเอานะครับยังไม่ได้ถอดป้ายทะเบียนก็เลยถ่ายท้ายเต็มไม่ได้นะต้องขออภัยด้วย <laughs> คันนี้ก็น่าจะมาสรุปเป็นเหมานะครับประกันนี้น่าจะไม่มีปัญหานะ ประกันของบริษัทนี้นะครับเหมามีเหมาแน่นอนนะก็รีบรายการนะครับทุนคันนี้นะครับก็ทุนอยู่ สามแสนแปดหมื่น นะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ สองแสน นิดๆนะ สองแสน นิดๆก็น่าจะไหวน่าจะไหวนะเพราะว่าบางชิ้นบอกกันตรงๆนะครับอะไหล่ไต้หวันก็มีแล้วของเทียมก็มีแล้วนะแต่ว่า ไฟนงไฟหน้าเนี่ยเราต้องของแท้อยู่แล้วนะอย่าง body เนี่ยมันมีเทียมมีอะไรก็ต้องใส่เข้าไปนะครับเพื่อ safe นะ safe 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 ลงมานะครับ นี่นะครับเป็นเหมาซ่อมนะครับต้องเข้าใจนะผมพูดอีกรอบนึงก็ได้นะครับในกรณีเหมาซ่อมเนี่ย ก็คือว่าตัวไหนพอเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะครับตัวไหนพอซ่อมได้ก็ซ่อม ตัวไหนจำเป็นต้องแท้ก็ต้องแท้นะตัวไหนจำเป็นต้องเทียมก็ต้องเทียมนะครับเพื่อ safe ให้มันอยู่ในงบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าซ่อมอย่างมากนะเจ็ดสิบแต่ไม่รู้ว่าเขาคุมถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมจาก สามแสนแปดหมื่น นะอ่าน่าจะอยู่ประมาณ หกสิบ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าอย่างอย่างมากก็เจ็ดสิบนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวไหนพอเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะครับตัวไหนจำเป็นต้องเปลี่ยนก็คือต้องเปลี่ยนนะตัวไหนจำเป็นต้องซ่อมก็ต้องซ่อมนะครับต้องเข้าใจกันด้วยนะครับลูกค้าไม่ใช่ว่า ผมประกันชั้นหนึ่งผมต้องเปลี่ยนของแท้หมดเลยเปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนได้แต่ทุนมันอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการซ่อม นะถ้าเกินนั้นถ้าเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะตีเป็นคืนทุนก็คือว่าเอาเงินให้คุณไปเอาเขาจะเอารถไปนะครับเงินให้คุณไปนั้นถ้าคุณมีงวด คุณก็ต้องเขาก็จะไปจ่ายที่ไฟแนนซ์คุณนะครับส่วนต่างจาก สามแสนแปดหมื่น หักภาษีแล้วก็อยู่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น นะ ส่วนต่างจาก สามแสนห้าหมื่น เนี่ยสมมุติว่าเราติดไฟแนนซ์อยู่ ห้าแสน ส่วนต่างจากนั้นน่ะอีกแสนห้าคุณต้องเอาเงินนั้นไปควักปิด ที่ไฟแนนซ์นะครับไฟแนนซ์อีกแสนห้านะรถก็ไม่ได้เอาไปนะครับ ก็คือว่าในการกรณีคืนทุนนะแต่ถ้าเราคืนทุน ไม่คืนรถก็ได้นะครับแต่ว่าเขาก็จ่ายแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะจากทุน สามแสนแปดหมื่น นั่นเองนะครับ ก็คร่าวๆนะท่านใดสงสัยก็ลอง ไปดูคลิปหลังๆที่ผมทำไว้อยู่นะครับเนาะ ค่าทำเป็นป หนึ่งนะครับถ้าอยากเปลี่ยนเป็นอะไรแท้หมดเลยเขาจ่าย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นอกเหนือจากนั้นนะครับสมมติว่าซ่อม สี่แสน จ่ายสาม สองแสน สองแสนเจ็ดอ่ะสมมติว่า สองแสนเจ็ด นะครับเหมาซ่อม สองแสนเจ็ด สี่แสน ส่วนต่างจากแสนแสนสามคุณต้องควักออกนะครับถ้าเป็นของแท้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ สมมุตินะสมมุติว่าเปลี่ยนของแท้เป็นอะไรของอะไรแท้หมดทุกอย่างเลย สี่แสนนะครับแต่ถ้าเป็นอะไรตัวไหนซ่อมได้ซ่อมตัวไหนพอเปลี่ยนเป็นไต้หวันได้เปลี่ยนตัวไหนเป็นแท้จำเป็นต้องแท้ต้องใส่แท้ก็ประมาณนี้งบไม่เกินนี้นะครับแต่ส่วนของเหลวต่างๆยางอะไรแบตเตอรี่เงี้ย ของเหลวคุณจ่ายเต็มแบตเตอรี่กับยางนะครับคนละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ดูแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เพราะว่าบางทีไม่ใช่ว่าจะลดลดแล้วเขาจะมาจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาก็จะดูเปอร์เซ็นต์ของยางด้วยนะอย่างยางอันนี้มันเต็ม รอยอันนี้ยังมีอยู่เลยนะครับ ก็ยังเพิ่งเปลี่ยนมานะเพิ่งเปลี่ยนมาเขาก็ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แต่ว่าบางท่านนะครับพูดตรงๆว่าหัวหมออย่างเงี้ยเนาะก็บางทีมันล้นแล้วเนี่ยจะห้าสิบเขาก็ไม่จ่ายห้าสิบนะครับเขาอาจจะจ่ายแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจ่ายเองนะครับเขาก็จะดูเปอร์เซ็นต์ของการยางของยางด้วยนะอยู่ดูอยู่ที่ว่าเราใช้ขนาดไหนนะครับอย่างเงี้ยมันเต็มๆมันเปลี่ยนให้ได้นะครับประกันเขาก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไม่มีปัญหานะ อย่าลืมนะครับ ประกันเขาก็ เป็นธุรกิจเหมือนกันธุรกิจย่อมมีผลต้องมีผลกำไรหรือต้องได้กำไรนะครับขาดทุนเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันนะแต่ตัวนี้ก็คือเขาคุ้มครองการเขาเรียกความประมาทของคนขับนะครับคุ้มครองความประมาทของคนขับมันก็มีอัตราเสี่ยงสูงนะเขาก็เฉลี่ยกันก็แล้วกันนะครับมาจ่ายคันนี้เขาก็ได้คันอื่นมานี่ก็พูดกันตรงๆเนาะอ่านะ <laughs> อันนี้ไม่มีใครบอกนะผมบอกไม่รู้จะโดนเขาด่าหรือเปล่า <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับชี้ให้มันชัดเจนขึ้น คนขับผู้บริโภคก็จะได้เข้าใจกันไม่งั้นเดี๋ยวก็จะไม่เข้าใจกันเมื่อรถเสร็จไปแล้วก็จะฟ้องร้องอะไรกันมันก็วุ่นวะวุ่นวายเนาะก็เอาให้มันจบก่อนซ่อมไปเลยนะประมาณนี้นะครับคันนี้ก็ Yaris Active นะครับก็แอร์แบ็กแตกหมดเลยนะทุกลูกเซ็นเซอร์ทุกอย่างไปหมดเลยนะเดี๋ยวรื้อนะครับรื้อยกเครื่องออกมาดูตรวจสอบคัสซีก็ไปนะครับต้องดัดคัสซีหน้านะ คันนี้ผมไม่รู้รถใหม่ๆมาไม่รู้ว่ารถเก๋งใหม่ๆมาไม่รู้ว่าเครื่องกี่ซีซีก็ไม่รู้นะครับท่านใดรู้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะ นะครับเข้าใจเนาะเข้าใจเรื่องเรื่องประกันภัยนะครับคันนี้น่าจะสรุปเหมาซ่อมเสนอเข้าไปราคาเต็มก่อนเป็นราคาของห้างหมดเลยนะพอเป็นรถใหม่นะครับรถใหม่เราก็ต้องเสนอราคาของห้างเข้าไปก่อนแล้วก็น่าจะท่วมทุนแน่นอนนะครับเกินทุนแน่นอนเมื่อเกินทุนเนี่ยทางประกันก็จะเจรจากับทางอู่นะครับแล้วก็ประสานงานกับทางเจ้าของรถว่าในกรณีนี้นะครับเราต้อง save ขึ้นมานะให้เป็นการเหมาซ่อมตัวไหนพอซ่อมได้ทางอู่ก็จะซ่อมนะครับตัวไหนจำเป็นต้องเปลี่ยนอย่างบังโคลนเนี่ย บังโคลนเนี่ยต้องเปลี่ยนแน่นอนถ้ามันมีของเทียมผมก็จะเปลี่ยนของเทียมใส่นะครับบอกกันตรงๆนะของไต้หวันอย่างเงี้ยมันก็ใช้งานได้เพราะมันเป็นเหล็กเหมือนกันไม่ได้เป็นซีเรียสแต่ว่าซับในบังโคลนอะไรอย่างเงี้ยพวกโครงพวกเนี้ยมันไม่มีของเทียมอยู่แล้วเราจำเป็นต้องแท้ก็คือแท้อย่างข้างนี้เราเคาะได้นะ นะครับแต่ว่าข้างนี้เราจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันบิดเบี้ยวแล้วมันเป็นชิ้นงานที่แข็งนะ ตัวหลักนะครับต้องเปลี่ยนเป็นของห้างแล้วก็ต้องเปลี่ยนให้นะแต่บังโคลนเราเป็นไต้หวันอย่างบางฝากระโปรงถ้ามันมีของไต้หวันก็เปลี่ยนเป็นของไต้หวันนะครับ ตัวนี้นะ ก็มันก็จะ save ลงมานะครับทำให้อยู่ทุนผมก็ต้องได้กำไรด้วยนะทั้งค่าแรงทั้งค่าทำสีทั้งต่างๆนะครับ ทั้งค่ารถไฟอะไรต่างๆเนี่ยผมต้อง ได้กำไรด้วยนะครับอย่างผมเป็นอู่เนี่ยผมทำ มูลนิธิผมก็ไม่คุ้มนะเพราะลูกน้องผมก็ต้องกินเงินเดือนนะครับค่าน้ำค่าไฟนะครับธนาคารผมมาทำผมไม่ได้มีเงินลงถังผมก็ต้องกู้ธนาคารมาทำอู่เนาะผมก็ต้องได้กำไรทำธุรกิจมันต้องได้กำไรถูกต้องไหมครับแต่ถ้าไม่ได้กำไรก็ไม่รู้จะทำทำไมนะครับ <laughs> แต่ว่าก่อนหน้านี้เราก็ต้องคุยกันให้เข้าใจกันนะครับ ต่างคนต่างมีเขาเรียกว่าพอใจในผลประโยชน์ที่ได้ต่างทุกฝ่ายทุกฝ่ายก็โอเคกันแล้วนะครับโอเคกันแล้วลูกค้าก็ happy ถ้าลูกค้าไม่ happy เราก็ต้องมาตั้งเจรจากันใหม่ระหว่างประกันระหว่างลูกค้าระหว่างอู่นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องให้เข้าใจกันให้จบก่อนซ่อมนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเมื่อรถซ่อมเสร็จแล้วก็จะมาว่าที่อู่ว่าทำไม เอ่ออันนี้ไม่เปลี่ยนแท้ให้ผมอันนี้ไม่เอาแท้ให้ผมอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะครับมันก็ไม่ได้ก็ต้องไปคุยกันระหว่างอู่กับประกันแล้วก็ลูกค้ามาอีกรอบนึงก็ไม่จบกันสักทีพอไม่ยอมลูกค้าเจ้าของรถไม่ยอมไม่เข้าใจตั้งแต่แรกๆพอรถเสร็จแล้วเนี่ย ไม่ยอมก็ต้องไปฟ้องร้องกันมันเสียเวลานะครับเสียงบประมาณไปอีกนะ ก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมว่า ผมเน้นก็คือว่าผมจะทำให้จบเลยนะให้จบเลยก่อนซ่อมนะเจรจาอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะพี่อะไรอย่างนี้นะ บางตัวซ่อมได้อย่างอย่างตัวไหนมันแท้มันไม่มีเทียมก็ต้องใส่แท้ไปอย่างนั้นตัวไหนซ่อมซ่อมได้ก็ต้องซ่อมตัวไหนเคาะได้ก็ต้องเคาะนะครับประมาณนี้นะครับแต่ว่าคันนี้ดูไม่หนักนะครับจะไปหนักที่ท่อนหน้ามากกว่านะครับท่อนหน้ามากกว่าก็คือว่าเข้าชนตุ้มเข้าไปอย่างเงี้ยนะ เข้าหน้าเต็มนะครับแล้วไม่ได้เข้าตรงคานด้วย <laughs> โดนจุดที่มันอ่อนด้วยนะครับโดนจุดที่มันอ่อนมันก็เลยทำให้โยกเข้าไปโดนเครื่องนะครับเครื่องก็ไปดันแผงหน้าเก๋งอีกทีหนึ่งโอ้หนัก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 อยู่นะเอาเรื่องอยู่นะครับก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราดูขั้นตอนต่อไปกันดีกว่าโอเคครับ อ่าตอนนี้ก็ เวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบเก้านาทีนะครับ สิบเอ็ดโมงสี่สิบเก้านาทีของวันที่สองกรกฎาคมนะก็รื้อเดี๋ยวช่างสถิตยกเครื่องนะครับยกเครื่องขึ้น ก็รื้อออกมาทำรายการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับภายนอกภายในก็จะมี แอร์แบ็กนะ เอ่อ รุ่นนี้ดีนะรุ่นนี้ดี ยาริสตัวนี้ครับก็คือว่ามีแอร์แบ็กครบหมดเลยนะทั้งม่านทั้งอะไรอาจจะมืดๆนะฮะอึ๊บนี่นะฮะช่างปอยกำลังเลื่อยมีแอร์แบ็กพวงมาลัยแอร์แบ็กเข่าแอร์แบ็กซ้ายมือนะครับแล้วก็ม่าน ม่านซ้ายแล้วก็ขวาเลยนะก็ถือว่า ใช้ได้นะครับแอร์แบ็กม่านนะ แต่แผงประตูอะไรเนี่ยเป็นเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับ เป็นลายเหมือนกับเป็นหนังแต่เป็นพลาสติกหลอกนะครับเป็นปั๊มขึ้นลายตะเข็บอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ไม่นุ่มน่าจะทำนุ่มมาเนาะทำนุ่มมาเหมือนกับ fortuner อะไรเงี้ยตัวนี้จะเป็นบุนุ่มมาก็ถือว่า ถ้าได้ก็ดีเลยนะเนี่ย ก็เป็นรถน่าใช้อีกทีหนึ่งนะรถน่าใช้อีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่นะ ที่ด้านเครื่องยนต์ก็ฝาครอบวาล์วแตกนะครับนี่ ฝาครอบวาล์วแตกเลยนะครับ ปังงะ ตัวนี้แตกเพราะไปงัดนะครับเพราะมันชนข้างบนนะครับบน ฝาครอบเครื่องก็แตกนะฝาบนเครื่องแตก เอ่อตรงนี้บุบเซนเซอร์ catalytic เซนเซอร์ท่อไอเสียก็บุบนะครับ เอ่อท่อข้างเครื่องน่าจะไม่เป็นไรอ่าโอเค ท่อนี้ก็ไม่เป็นไรท่อน้ำเข้านี่ ไปเหมือนกันอ๋อมันเป็นชิ้นเดียวกันนะครับชิ้นเดียวกัน นี่คือหน้าตาของเครื่อง สาม เอ็น อาร์ นะ สาม เอ็น อาร์ กี่ ซี ซี ผมก็ไม่รู้นะครับท่านใดรู้ก็ เอฟ ซี ท่านใดรู้ก็บอกผมด้วยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย หรือ หนึ่งพันห้าร้อย ก็ไม่รู้นะครับแต่เป็นสี่สูบเนาะ ก็รถเก๋งสมัยใหม่มาเนี่ยผมไม่รู้เลยเพราะว่าเครื่องมันเล็กนะเครื่องมันเล็กไม่รู้ว่า หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันร้อย หรืออะไรก็ไม่รู้เขาหรือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ toyota ก็มีหลายไซส์เหมือนกันนะหลาย ซี ซี นะครับ ตัวเกียร์ก็นี่ครับหน้าตาของเกียร์เกียร์ออโต้ของเจ้าเครื่องหนึ่งเอ้ย สาม เอ็น อาร์ นะครับ สาม เอ็น อาร์ นี่ครับเลขเครื่องอยู่นี่ สาม เอ็น อาร์ เลยชัดเจนดี นะ โดยรวมก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะแยะมากมายนะไม่หนัก ดูแล้วไม่หนักก็มีแค่ข้างเครื่องนะครับแต่ว่าวิดวิดฝาสูบไป วิดฝาสูบนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยเป็นรอยนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับเพราะมีเนียมันก็เป็นรอยไม่มีปัญหานะ ฝาสูบไม่เป็นไรเสื้อสูบไม่เป็นไรก็โอเคแล้ววิดละวิดผ่านละนะ <laughs> นี่ถอดหม้อกรองอากาศออกนะครับหม้อกรองอากาศอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้อยู่ข้างบนนะครับถอดออกหม้อกรองอากาศก็ไม่เป็นไรนะ ถือว่าผ่านนะครับผ่าน ตู้แอร์ปึ๊บ เป็นยังไง อ๋อมีตะแกรงให้นะตะแกรง กันหนูออก นะหนูเข้าได้เนี่ยหนูเข้าได้ออกได้อยู่ไม่มีปัญหานะครับแต่ก็มีมีก็ดีกว่าไม่มีเนาะตะแกรงตู้แอร์นะครับ ก็โดยรวมไม่มีปัญหานะไม่มีปัญหา ไม่เยอะนะครับไม่เยอะช่วงล่างก็นี่นะฮะ เออก็จะมีจานมีคอม้า ไม่มีปีกนกบนเหมือนรถกระบะนะจะเป็นตัวโช้คอัพนะครับบิดหมุนได้นะครับเป็นโช้คอัพค้ำช่วยนะ ก็รถเก๋งประมาณนี้แหละนะครับรถเก๋งประมาณนี้ก็มี ปีกนกล่างแค่นั้นเองนะครับในการทำ ในการวิ่งของเรานะครับตัวรถ นะก็ทำให้มันนิ่มนะครับแต่ว่าจะเทียบกับรถกระบะไม่ได้เพราะว่าน้ำหนักเยอะตัวนี้น้ำหนักเบาเขาก็ทำมาให้มัน match กันนะครับวิศวะก็ทำออกมาแล้วนะ นี่นะฮะกองลงอะไรอยู่นี่นะเต็มเลยหม้อนมหม้อน้ำแตกกระจาย ครับเดี๋ยวเรา มาดู ใต้ท้องรถดีกว่าว่าเป็นยังไงเดี๋ยวขึ้นลิฟต์ดูกันนะครับอ่านะครับใต้ท้องรถตอนนี้ขึ้นลิฟต์แล้วนะครับก็ดูเอานะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นขาอ่าอ่างน้ำมันเกียร์อ่างน้ำมันเครื่องนะ มีคานใหญ่เขาจะอยู่นี่นะฮะคานใหญ่เขาจะอยู่ตรงนี้เห็นไหม นี่คือคานหลักของท่อนหน้าเลยนะแพเขาเรียกแพหน้านะครับก็คือตัวนี้แพก็จะต่อประกอบไปด้วยอย่างนี้นะถ้าภาษาเชียงกงก็แพมันหรือคานนะครับคาน ก็โอเคนะ ด้านท้ายไม่มีอะไรเลยนะครับ ข้างใต้ เป็นท่อไอเสียมานะมีเหล็กคัสซีตรงนี้ ยาริส ก็ถือว่ามีค้ำมีอะไรโอเคอยู่นะนี่นะฮะ คัสซีตัวหนึ่ง แล้วก็ท่อนยาวตัวหนึ่งนะครับเป็นเหล็กกล่องประกบขึ้นไป ท่อไอเสียเล็กกระจิ้วนะฮะ ถังน้ำมันอยู่นี่นะครับอยู่ด้านท้ายแล้วก็คาน คานท้ายถือว่าหนากว่ารุ่นเก่าๆนะรุ่นเก่าๆรู้สึกจะบางนะครับอ่าเรามาดูด้านท้ายกันดีกว่า ด้านท้ายนี่เห็นไหมฮะเห็นชัดเจนเลย เห็นไหมอ่าเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ปั๊บนี่นะ มีไฟอยู่ก็ <laughs> เมื่อกี้เคยถ่ายในรถไม่ได้เปิดไฟไม่รู้ว่ามีถือกล้องไม่ดู <laughs> นะ ก็จะมีตัวคานเห็นไหมครับก็จะเป็นหนาอยู่นะใหญ่อยู่นะครับเหล็กใหญ่แล้วก็ ทำพับขึ้นมานะเหล็กกล่องหนาเป็นสองมิลได้สามมิลได้นะครับถือว่าหนานะสี่มิลน่าจะได้ นะตัวนี้สปริง สปริงเขาโช้คอัพเข้าตัวเล็กนะครับตัวเล็กๆก็คือรถเล็กอ่ะเอาง่ายๆนะครับเป็นรถเล็กมันก็ต้องประมาณนี้แหละนะประมาณนี้ไปเข้าไอเสียอยู่ลักษณะนี้ตัวนี้จะเป็นเบ้ายางอะไหล่นะครับ รถสมัยนี้ไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้ว่า เอ่อมันเป็นชุดซ่อมหรือเป็นยางอะไหล่เนาะ นี่นะฮะ คันนี้น่าจะจบอยู่ที่การเหมาซ่อมเนาะการเหมาซ่อม นะฮะก็ย้ำกันอีกทีนึงว่าเป็นการเหมาซ่อมนะคันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเอาลิฟต์ลงก่อนนะครับ ฮะก็คันนี้ทุนเหมาน่าจะเป็นเหมาซ่อมนะครับเพราะซ่อมตามรายการคงไม่ไหวนะเกินแน่นอนนะครับเกินแน่นอน ดูดูลักษณะแล้วนะจากทุน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากทุนประกันนะครับถ้าเกินนั้นก็คือเขาจะเป็นการคืนทุนแต่ว่าดูลักษณะนี้คืนไม่ไม่ไม่คุ้มหรอกนะ ถ้าจะเป็นคืนทุนก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับอย่าง Mazda คันนี้นะ Mazda Mazda สองตัวแรกนะครับก็เละมาหมดเลย นี่นะฮะโอ้แท็กซี่เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวกำลังไปขัดสี เอ่ออย่างคันนี้มันก็เละหมดเลยนะครับเละหมดเลยเห็นไหมฮะ คันนี้ทุนน้อยนะทุนรู้สึกจะสองแสนกว่าบาทนะครับแต่ว่าไปทั้งคันเลยนะบิดทั้งคัน ตะแคงลอยคว่ำมาอะไรเงี้ยฟาดบุ้มบ้ามบุ้มบ้ามทั้งคันนะฮะ คันนี้ ก็ Mazda สองตัวแรกนะครับ เอฟ ซี ที่ถาม Mazda คันสีดำนะครับ Mazda สองตัว Skyactiv นะ นี่นะฮะก็รออะไรอยู่นะครับตอนนี้ก็อะไรยังไม่มานะครับที่ว่าชนหลังมาชนท้ายท้ายบิดเอวบิดมานะครับ <laughs> ตอนนี้ก็รออะไรนะครับถ้าเป็นอู่จักรก็บัดนี้เสร็จน่าจะขึ้นลูกขึ้นล่างส่งแผนกสีแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ตามขั้นตอนนะตามขั้นตอนผมบอกไว้ตั้งแต่คลิปก่อนๆแล้วนะครับว่ามันเป็นตามขั้นตอนของระบบประกันเขานะครับกว่าเขาจะตรวจสอบกว่าเขาจะสั่งอะไรแล้วทางอะไรก็จะมาครบกว่าจะมาส่งที่อุบลอีกโอ้เยอะแยะวุ่นวายนะครับก็ใช้เวลาระดับหนึ่งประมาณหนึ่งด้วยนะครับแต่คันนี้แน่นอนนะครับฟันธงเลยว่าเอามาผมไม่รื้อเลยนะครับเพราะว่าดูยังไงก็คืนทุนแน่นอนเพราะว่าทุนต่ำมากแล้วลูกค้าก็ไม่มีงวดซื้อสดด้วยนะครับก็เดี๋ยวคืนทุนดีกว่าค่าซ่อมไปซื้อค่าเทียบเท่ามือสองมันก็ไม่กี่บาทนะครับแสนกว่าบาทสองแสนมันก็คุ้มกว่าซื้อมือซื้อคันใหม่คุ้มกว่านะครับซื้อคันใหม่คุ้มกว่าแต่ว่า ค่าซ่อมนี่ก็ผมบอกไว้เลยว่าจะกลับมาเหมือนเดิมไหมลูกค้าหลายท่านถามนะครับ เอฟ ซี หลายท่านถามว่ากลับมาเหมือนเดิมไหมผมบอกตรงๆว่ามันไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนรถป้ายแดงแน่นอนนะครับ จะทำยังไงให้มันเหมือนรถป้ายแดงผมบอกเลยอู่ไหนก็ทำไม่ได้หรอกครับ นะเพราะว่ารถมันมีการบิดการเบี้ยวนะครับถึงไม่ชนมาก็ตามนะผมบอกหลายๆคลิปแล้วมันก็มีการกระทำนะครับช่วงบิดช่วงอะไรมันก็การ ถามง่ายๆว่าคุณใช้รถไปสักปีหนึ่งคุณไปขึ้นแท่นนะครับแล้วก็จิ้มยูมาร์กเนี่ยเพี้ยนหมดเลยนะครับขนาดไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับเพราะว่าแรงบิดแรงกระทำของรถแต่ละคันเนี่ยมันไม่เหมือนกันการขับรถของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้นะประมาณนี้ นะถามว่าจะทำให้มันเหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนป้ายแดงไหมไม่ไม่เหมือนแน่นอนนะครับให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าสภาพนี้นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของก่อนเกิดอุบัติเหตุมากที่สุดนะครับ ก็ถือว่า work แล้วนะ work แล้วค่าสภาพนี้นะครับถ้าจะกลับมาซ่อมนะแต่ผมบอกว่าไม่ไหวแน่นอนนะมันมันดูแล้วมันทำมามันจะ มันก็ไม่ ค่าจะซ่อมมันก็ไม่ไหวครับมันทั้งคันนะทั้งคัน ก็ประมาณนี้นะครับก็คือคันนี้คืนทุนไปนะกลับมาดูคันที่ ยาริสกันต่อนะครับคันนี้ก็เดี๋ยวผมทำรายการตอนนี้ก็อยู่หน้าที่ห้าละนะหน้าที่ห้าละ หน้าที่ห้าก็ สามสิบห้ารายการนะครับ นะก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวรอยกเครื่องแล้วดูอีกทีหนึ่งนะ ก็ติดเที่ยงพอดีนะครับยังไงคลิปนี้ก็ขอจบท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะก็จบแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้ได้ยังไงก็อย่าลืมติดตาม อี พี สอง สาม สี่ ห้า ต่อๆไปก็แล้วกันสำหรับเจ้ายาริสคันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย